สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อภิปรายในสภาก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะทุกคน ความไว้วางใจของพรรคร่วมก็โหวตให้ นะคะ นายกได้บริหารประเทศไปต่อก็คือ รัฐบาลชุดนี้ก็ ยังสามารถบริหารประเทศต่อใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ก็ พรรคฝ่ายค้านก็แพ้ไปนะคะ กับการ อภิปรายไม่ไว้วางใจเนาะ ร้อยกว่า ร้อยหกสอง กับสามร้อยกว่า งดออกเสียงเจ็ดนะคะ อันนี้ก็เห็นชัดแล้วเนาะ ว่า ยังไงคนในรัฐบาลถ้าไม่ถึง ถ้าไม่เปิดเผยหรือมีหลักฐานชัดเจนมัดแน่นเนี่ย ยังไงเขาก็โหวตให้ผ่านอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน เพราะว่าเขาเป็นพรรคร่วมร่วมกันอยู่แล้ว จะทำยังไงให้ชุดรัฐบาลของตัวเองบริหารประเทศไปได้ ก็จะโหวต ไว้วางใจให้กับผู้เป็นนายกนั่นแหละค่ะ เพราะเรื่องแบบนี้มันมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมคะทุกคน ไม่ว่าจะมีการ ล็อบบี้กันยังไงก็แล้วแต่นั่นแหละ มัน มันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ ตรงที่ ฝ่ายค้านแพ้เพราะอะไรคะ คำกล่าวบางอย่างเนี่ย พูดแต่ไม่มีหลักฐานมาเปิดเผยในสภาให้คนรู้ แล้วอภิปราย ก็เน้นแต่ อะไรที่มันไร้สาระ มากอะ มันฟังคนฟังแล้วมัน มันกว้างเกินไป มันไม่เจาะจง มันไม่มีหลักฐานชัดเจน มันไม่มัด แน่น ว่าเขากระทำผิดสิ่งใด มันพูดลอยๆ แล้วก็ไปโยงเรื่องของ คนโน้นคนนี้เข้ามาเกี่ยว แล้วไปโยงเกี่ยวกับ การที่จะ ให้กองทัพ ลด ลดสัดส่วนของทหารที่จะเข้ามาเกณฑ์ แล้วก็ไปโยงถึงเกี่ยวกับ สถาบัน พูดถึงสถาบัน ถ้าพรรคนี้นะ งดเรื่องพวกนี้นะคะ แล้วหันมาทำสิ่งที่ดีๆเนี่ย มันมีประชาชนอีกเยอะนะ ที่จะสนับสนุน แต่พอมันมีเรื่องลดทหาร แล้วก็มาเกี่ยว กับสถาบันเนี่ย ซึ่งคนในพรรคเนี่ย ต่อให้ใครก็แล้วแต่นะ อ้าปากขึ้น หรือคนที่เคยเป็นอดีตของพรรคเนี่ย ที่ออกมาเคลื่อนไหวกันนะ อ้าปากก็เห็นถึงไส้ติ่ง เห็นถึงมูลความเท็จที่ออกมาจากปากเกี่ยวกับสถาบันแล้ว ประชาชนเขามองเห็นสถาบันพระมหากษัตริย์นี้ช่วยเหลือประชาชนมากมาย เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย ทุกบาททุกสตางค์ที่จะต้องเสียภาษีไม่เคยบิดเบือน ไม่เคยเลี่ยงกฎหมายที่จะไม่เสียภาษีเลย เนี่ยประชาชนเขามองเห็น แล้วเกิดอุทกภัยภัยพิบัติต่างๆเนี่ย สถาบันพระมหากษัตริย์ถึงเป็นองค์กรแรกถึง เป็นส่วนส่วนแรกที่ถึงประชาชน และก็ทหารทุกคนก็จะเป็นจิตอาสาเวลาเกิดภัยพิบัติเนี่ย เฉพาะกู้ภัยต่างๆที่มีในประเทศไทยเนี่ยถ้าไม่ได้ทหารเข้าร่วมช่วยหรือประชาชนที่มีจิตอาสาช่วยเนี่ย มันไม่พอกับบ้านเมืองหรอกค่ะ อันนี้ประชาชนมองเห็นชัดเจน ถ้าเลิกส่วนนี้นะมันมีหลายคนนะในพรรคอ่ะ ที่มีแนวความคิดที่ดี ต่อการที่อยากจะเข้ามา บริหารบ้านเมืองเนี่ยแต่มันไปติดคำว่าคุณอยากจะไปลดทอนสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือเอาข้อมูลบิดเบือนของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่คุณคิดว่าถูกต้องเนี่ยแต่มันเป็นข้อมูลบิดเบือน ไปโจมตีสถาบันเนี่ยประชาชนเขามองเห็นเขาถึงไม่ยอมเลือกต่อไง แล้วการที่ เป็นลูกทหารเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นทหารอยู่ประจำการที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าถึงขั้นเอาข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับความมั่นคงภายในของประเทศนี่มาอภิปรายในสภาได้หลักฐานของกองทัพเนี่ยออกมาอภิปรายในสภาเท่ากับว่า คุณ เอาความลับความ มั่นคงของประเทศออกมาเปิดเผยสู่สาธารณะ มันจะต่างอะไรกับยุค อยุธยาที่เสียกรุงเพราะมีนักรบ หรือคนไทย ที่ขายข้อมูลให้ต่างชาติ ขายความลับให้ต่างชาติมาโจมตีแผ่นดินเกิดของตัวเอง จนกระทั่งกรุงศรีแตกมันจะต่างกันตรงไหนในเมื่อเอาข้อมูลที่เป็นความลับ ภายใน หน่วยงานออกมาเปิดเผยเนี่ย อันนี้ อันนี้เสียเสียมากๆเลย โอ้ย ขอโทษมากๆเด้อเป็นหวัดค่ะทุกคน อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยอะเป็นหวัด ขอโทษขออภัยนะคะ เนี่ย เสียมากเลยไม่ควรที่จะ ได้รับการสนับสนุนให้ทำงานในหน่วยงานรัฐไม่ว่าจะหน่วยงานรัฐไหนก็แล้วแต่ เพราะนั่นคือความมั่นคงทหารตำรวจใครก็แล้วแต่ที่เข้าไปทำงานเพื่อแผ่นดินเนี่ยไม่ควรจะเอาความลับต่างๆของกองทัพหรือ ความมั่นคงภายในประเทศออกมาเปิดเผยสู่สาธารณชนให้คนได้รับรู้ ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าหน่วยกรองความมั่นคงแห่งชาติ ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นความลับ มันควรเป็นความลับไม่ควรเอามาเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นเอกสารใดๆก็แล้วแต่จะได้มาแบบไหนก็แล้วแต่ไม่ควรเอาออกมาเปิดเผยเมื่อคุณเป็นถึงทหารหรือเป็นถึงลูกทหารหรือเป็นประชาชนไหนก็แล้วแต่เนี่ยอย่าลืมว่าความมั่นคงแห่งชาติ ต้องเป็นที่หนึ่งอ่ะต้องเป็นความลับให้ได้ ไม่งั้นคนที่มีหน้าที่การงานจะเปิดเผยอะไรก็ได้ แล้วต่อไปอนาคตข้างหน้า ประเทศของเราจะเป็นยังไง เมื่อต่างคนต่างขายความลับของประเทศตัวเอง ออกให้ชาติอื่นรู้ ให้คนอื่นรู้อะ อันนี้แย่มากๆเลย ไม่ควรจะอยู่ในข้าราชการ ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะทำงานในองค์กรไหนก็แล้วแต่เนี่ย ที่เป็นของรัฐเนี่ย มันไม่ควรจะมีโอกาสได้ยืนในจุดนั้นด้วยซ้ำไป สำหรับคนที่ขายข่าวขายความลับ เอาความลับออกมาเปิดเผยเนี่ย มันไม่เท่ากับการว่า คุณทำงานเป็นหน่วยงานข้าราชการปกป้องบ้านเมืองประเทศชาติเนี่ย บริหารบ้านเมืองเนี่ย แต่เอาข้อมูลออกมาเปิดเผยแบบนี้ แย่สุดๆเลย ใครจะเห็นต่างจาก มายเลิฟ เจ ต่างคนต่างคิดนะ ส่วนตัวเนี่ย ให้นึกถึงอดีต กรุงศรีแตกก็เพราะ มีกบฏแผ่นดิน ขายข้อมูล ให้ศัตรูนั่นแหละ เนี่ยค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสภาเนี่ย วันๆ ก็ อืม เอาอะไรก็ไม่รู้อะ สาดสีเทสีใส่กันแล้วก็ ถ้าบอกว่าใครทำสิ่งใดผิด มันควรมีหลักฐานชัดเจน เปิดให้ประชาชนรู้ไปเลยว่า คุณว่าเขาเป็นแบบนี้ หลักฐานคุณมันต้องมี มันต้องชัดเจน ไม่ใช่พูดโคมลอยกันน่ะ อ่ะ อันนี้ก็มาพูดประมาณนี้แหละค่ะว่า การที่เราจะเข้าไปทำงานเพื่อบ้านเมือง ก็ไม่ควรเอาความลับของบ้านเมืองออกมาเปิดเผย มันควรจะเป็นความลับ เพราะนั่นคือข่าวกรองฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติ ก็คือประเทศไทย เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ